And it's in! Instinct told him that the keeper would struggle. Great hit! Surely this time, no mistake!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนี่ยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าฟิล Foden นะครับร่างทีมชาติร่างแพ็คอังกฤษนะครับสำหรับฟิล Foden ร่างนี้ เดี๋ยวขอขึ้นภาพให้ดีกว่านะครับสำหรับฟิล Foden ร่างนี้ในแนวทางการอัพนะครับผมอ่ะขึ้นภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Foden ร่างนี้นะครับจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมอายุ ยี่สิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบ ถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับร่างนี้นะครับร่างนี้ผมจะใช้แนวทางการอัพอยู่นะครับ สาม เจ็ด เจ็ด แปด สิบเอ็ด นะครับผมจะเน้นค่าพลัง overall ด้านในนะครับผมไม่ได้เน้นค่าพลัง overall ด้านนอก คือเน้นค่าพลังด้านในไม่ได้เน้นค่าพลังด้านนอกนะครับผมโดย Foden ร่างนี้นะครับผมจะอ่าผมจะอัพแล้วมันจะมีค่าพลังด้านในประมาณนี้นะครับมีค่าพลังนะครับเกมรุก แปดสิบสี่ ครับ ball control เก้าสิบสี่ ครับ dribbling แปด เก้าสิบสอง นะครับผมการไปกับบอล เก้าสิบ ครับ ส่งสั้น แปดสิบห้า ส่งยาว แปดสิบ จบสกอร์ แปดสิบ ลูกโค้ง แปดสิบเอ็ด ครับ สปีด เก้าสิบ ครับ สปีดต้น เก้าสิบสอง ครับ kicking power เก้าสิบเอ็ด นะครับผม balance เก้าสิบห้า stamina เก้าสิบสอง นะครับสำหรับฟิล Foden ร่างนี้ ตำแหน่งที่ฟิล Foden ร่างนี้เล่นได้นะครับ จะมีหน้าเป้าหน้าต่ำนะครับ กลางรุกนะครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวา ตำแหน่งที่แนะนำสำหรับ Foden ร่างนี้นะครับสำหรับผมนะ จะแนะนำเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับหรือ เอส เอส แล้วก็ปีกขวานะครับผม สกิลที่ Foden ร่างนี้เล่นได้เอ่อสกิลที่ Foden ร่างนี้มีนะครับ จะมี double touch ครับ cut inside and turn ครับ one touch pass two passing สกิลอ่าวางบอลครับ แล้วก็ low low lofted pass นะครับผม สกิลถือว่าน้อยอยู่นะ ก็ควรไปใส่พวกแบบ long range curler long range shooting นะครับ แล้วก็อ่าใส่พวกอ่าไอ super sub ก็ได้นะเผื่อใครเอามาเป็นตัวสำรอง หรือใส่ skill move ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น mark side turn นะครับ skill chop อะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นถนัดเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ Foden ล่างนี้นะ ผมจะจับมายืนปีกนะครับ เป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เพราะว่าตำแหน่งกองกลางเดอะบอยแล้วก็เอจูดเบลลิงแฮมคือยืนคุมไปแล้วนะ คือผมมี สอง คนนี้ยืนคุมเลยนะ ก็คืออ่ายืม ไอ ดี ของน้องแชมป์มาก็ขอขอบคุณน้องแชมป์นะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี อ่ามารีวิวอีกนะอ่าแพ็คอังกฤษนะครับ ก็น่าจะรีวิวศูนย์หน้ามากกว่านะครับ ไม่ได้รีวิวแบบพวกกองหลังสักเท่าไหร่นะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะเผื่อผมซื้อแพ็คเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าฟิล Foden ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวฟิล Foden ร่างนี้ครับป่าละจ้าปาดมาครับดูความเร็วของฟิล Foden ครับหนีมาครับแล้วก็เอียงตัวหลอกมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นลูกนี้ครับเรียบร้อยครับใส่สกอร์ครับผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบเล่นนักเตะที่ชื่อว่าฟิล Foden มากๆนะหรือว่าฟิล Foden นะคือเล่นบ่อยมากนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนนะ Player of the Week หรืออะไรเงี้ยคือเล่นบ่อยมากนะครับหรือว่าเป็นร่างพวกแบบอื่นๆก็ตามนะที่ได้มาคือ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแม่งคล่องตัวจะจัดนะครับสำหรับฟิล Foden เป็นตัวหนึ่งที่เล่นเข้ามือตลอดนะไม่ว่าร่างไหนนะครับ โดยเฉพาะร่างนี้ก็เล่นเข้ามือนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเก่งแบบ แบบน้อยกว่า Showtime ก็จริงนะ แต่มันก็รู้สึกว่าเก่งอ่ะฟิล Foden อ่ะดูดูดูความพิ้วแล้วก็ยิง คือมันอ่ะเล่นฟิล Foden คือได้มันอ่ะความคล่องตัวนี่คือสุดจริงครับ แต่เสียดายคือมันสไตล์ creative playmaker นะ ส่วนตัวผมรอบชอบเล่นฟิล Foden hole player มากกว่านะเพราะรู้สึกว่าตัวเขามันเหมาะกับการวิ่งสอดวิ่งอะไรพวกนี้มากกว่าที่จะไปเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเพื่อนๆที่ซื้อแพ็คนี้ไปมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มานะส่วนตัวผมชอบร่าง hole player มากกว่านะแต่ถ้าใครชอบ Foden ร่างที่เป็นแบบ creative playmaker ร่างทีมชาติร่างนี้ผมก็แนะนำแล้วกันนะครับผม นี่ดูช็อตนี้ โอ้โห นี่ครับโอ้โหเลี้ยงมาแบบง่ายๆครับแล้วก็ยิงติดเซฟเฉยเลย โอ้โหมาอีกแล้วจ้านี่ดูช็อตนี้ยิงเสาแรกไม่งั้นนี่ถ้าเสาสองนี่คงจะแจ่มกว่านี้ครับ เพื่อนเพื่อนเปิดมาครับนี่ แล้ว Foden ครับเก็บตกได้ครับหน้ากรอบอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับใส่สกอร์ได้เลยฟิล Foden บอกง่ายเกินนี่ นี่ครับเพื่อนหลบให้ด้วยครับโอลี่วัสกินนะ ตัวนี้ก็แจ่มแมวแจวเรือเหมือนกันนะครับนี่ครับ Foden ดูครับ double ซัดแล้วก็ง้างครับแล้วก็ซัด ติดเซฟก็เสียดายครับมาอีกแล้วครับ Foden ครับเดอะบอยไหลมาเอียงปั่นเรียบร้อยครับ คือผมส่วนตัวผมเล่นโฮนะแต่พอมาเล่นครีเอทีฟก็ไม่ได้แย่ครับไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะนี่ไปอีกแล้วครับ Foden ครับเปิดหลอดม่วงบ้างลูกนี้โอลิวัตกินโขกอุ้ยสูงไปหน่อยครับแล้วลูกนี้ครับโอลิกินแทงมาครับ Foden ไปอีกแล้วจ้าปาดก็มาให้โอลิวัตกินซัดเสียดายครับ นี่ลูกนี้สวยมากครับการต่อบอลต่อเกมมานะ Foden เอียงตัวปั่นเข้าไปครับ โคตรแจ่ม บอกเลยว่าโคตรแจ่ม นี่ครับพลิกตัวมานะจ่ายมาที่เดอะบอยเดอะบอยแทงมาที่ Foden ครับหลุดเป็นแผงครับโอ้นึกว่าแบบแผงยาครับหลุดเกิน นี่ครับโคตรแจ่มครับแล้วแกไลยิง ชนเสา Foden รอซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะส่องไกลดีแคไลนี่ก็ไม่แย่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยครับ โอ้โห โคตรแจ่มครับแพ็กทีมชาติอังกฤษใครที่แบบซื้อไว้นี่ก็แจ่มนะผมบอกไว้ก่อนนะ หายากเหมือนกันนะนักเตะเหล่านี้นะครับนี่ Foden หลุดมาครับ double touch แล้วค่อยยิงชนเสาเฉยเลยปาดกลับมา Foden ยิงลูกนี้ชาแลบแล้วก็เข้าไปครับโอ้โหเกือบนะ เกือบไม่ได้ใส่ตะกอครับนี่ครับโอลิเวอร์กินเอียงตัวปั่นติดเสาครับแล้วก็เคลียร์มาถึง Foden Foden ว่าไงขออนุญาตป่านโค้งโค้งชนเสาเข้าไปเลยโอ้โหโคตรสวยครับ Foden แม่งตึงเกิน คือจังหวะซ้ำจังหวะอะไรนี่ เฮียแกมเหมาหมดเกินอย่างอย่างกระบิดเคอร์เลอร์ช็อตปั่นเมื่อกี้ นี่ครับดีแคไลซัดมาครับชนเสาเด้งกระดอนมาครับ Foden เก็บตกครับโอ้โหอยู่ถูกที่อยู่ถูกเวลาครับและช็อตนี้ครับโอลิวัตกินยิงชนเสาครับ เดอะบอยไหลกลับมายิงแปรเข้าไปครับโอ้โห โคตรแจ่มครับ นี่ครับโอ้ยไม่ใช่ Foden ยิงชนเสาครับเดอะบอยรับบอลมาครับไหลกลับมาที่ Foden ครับแล้ว Foden ยิงฉลับเข้าไปครับ โคตรสวยโคตรแจ่มทุกคน โอลิวัตกินยิงฉลับมาครับเคลียร์ไม่ขาดครับมาถึง Foden ครับขออนุญาตเอียงตัวครับแล้วก็ซัดครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเดี๋ยวว่า Foden ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟิล Foden ร่างนี้ส่วนตัวผมก็ก็ดีนะเก่งใช้ได้นะเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเก่งในแพ็คอังกฤษแล้วซื้อมาแล้วคุ้มนะตันตั้งร้อยร้อยหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าอัพตามผมมันจะตันแค่หนึ่งร้อยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะฟอร์มนะลงไปสิบห้าเกมยิงไปแปดประตูกับอีกสามแอสซิสต์อันนี้น้องเขาไปเล่นด้วยนะแล้วก็ผมก็ไปเล่นอีกต่างหากนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับขอตัดเกรดแล้วกันผมให้อยู่ประมาณแปดเต็มสิบนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาในแพ็คอังกฤษนี่คุ้มนะครับถ้าแบบใครซื้อแพ็คอังกฤษมาแล้วจะเอามาใช้นะครับผมแนะนำเลยนะครับนี่ยืนแบบนี้เลยนะ นี่ จะแจ่มมากๆเลยนะถ้าแบบซื้อแพ็คอังกฤษมานะนี่กลางรุกสองตัวนะครับฟิล Foden แล้วก็เบลลิงแฮมนะครับกลางรับเป็นดีแคนไลท์นี่ แจ่มใช้ได้นะครับส่วนแพ็คอังกฤษนะครับหลายคนแบบผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับว่าแพ็คอังกฤษซื้อตรงไหนพี่เอาไปเล่นอ่า ผมไม่รู้เลยว่าแพ็คอังกฤษซื้อตรงไหนราคาเท่าไหร่นะครับก็ตรงนี้นะครับสำหรับแพ็คอังกฤษนะครับจะสามารถเข้ามาซื้อได้ตรงนี้นะครับน้อง ใช่ตรงนี้นะครับผมราคาเก้าร้อยทองนะครับแล้วก็ได้โค้ดมาด้วยนะครับผมสำหรับโค้ดเซาเกตนะครับจะได้นักเตะมารวมๆประมาณนี้เลยนะใครที่อยากแบบ ฟูลทีมชาติอังกฤษนะครับหรือใครเชียร์อังกฤษผมว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับผมฟิล Foden ถือว่าแจ่มใช้ได้เลยครับผม ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับแล้วก็ ไอ จี นะครับใครอยากติดตามติดตามหรืออยากติดต่อช่องทางไหนสามารถติดต่อได้นะครับสอบถามได้นะใครอยากหนึ่งหนึ่งเล่นด้วยก็สามารถมาติดต่อหรือว่าสอบถามกันได้นะครับอยู่ในแอป TikTok นะครับผมไลฟ์ทุกวันเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับสามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้นะครับก็สามารถไปต่อคิวหรือว่าจองคิวได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นด้วยหรือสามารถไปติดตามข่าวสารต่างๆได้แอป TikTok ได้นะครับเป็นการสรุปสั้นๆนะส่วนใหญ่จะเป็นการรีวิวตัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการสรุปสั้นๆอ่าอ่าคลิปจะจบเร็วกว่าในแอปแดงหรือว่า YouTube นะครับผมแต่ถ้าใครอยากฟังผมแพร่มไปด้วยหรือว่าบ่นไปด้วยก็สามารถติดตามที่แอป YouTube ได้นะครับผมก็ฝากติดตามทุกช่องทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามมานานก็ขอขอบคุณมากๆนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรลองคอมเมนต์มานะครับข้อมูลตรงไหนผมพูดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะครับคลิปนี้ที่ผมอัดอยู่นี่ผมยังป่วยอยู่นะครับผมไม่สบายนะคือเจ็บท้องหนักมากครับอาหารเป็นพิษนะครับทุกคนก็ฝากช่วยกดไลค์ฝากช่วยกดใจเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คือเจ็บท้องจัดๆอ่ะผมบอกเลยก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ